สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ หนูน้อยนะคะ ก็กำลังแบบว่าสรึมสรือนะคะ ด้วยความที่วันนี้กินอิ่มมากเลยนะคะ ก็อยากจะนอนกึ่งหนึ่ง อยากจะเล่นกึ่งหนึ่งนะคะ ก็กำลัง เริ่มกระบวนการเตรียมตัวจะหลับตัวเอนตัวลงนอนนะคะ ดูท่าแต่ละท่านะคะ พี่ๆไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครจริงๆ ดูค่ะ ดูค่ะ แล้วต้องยกขาหลังขึ้นก่อนถึงจะนอนได้ดูตาแป๋วค่ะ ก่อนล้มตัวลงนอนจะตาแป๋วก่อนนะคะ โอ้ แกล้งนอนหลับ อันนี้น้องนิกแอบถ่ายนะคะ เขาไม่เห็นนะคะ อยากนอนนะคะ พี่ๆดูเขาจะ ขุดหลุมไว้ให้เขาไว้พิงได้ ดูยกขาหลังมาข้างหน้าค่ะ จะทำให้เขาแบบว่าพิงตัวได้เอนตัวได้นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ความอยากเล่นของตาแป๋วนะคะ ดูค่ะพี่ๆ เนี่ยค่ะ เจ้าหมูน้อยตัวอ่อนอ้วนดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> อยากเล่นก็อยากเล่น อยากนอนก็อยากนอนนะคะ จะทำยังไงคิดไม่ออกบอกไม่ถูกค่ะพี่ๆ อ่ะ ลุกแล้ว ลุกแล้ว ดูพ่อ พ่อยังงงๆนะคะ อีหยังล่ะเนาะลูกหลานสินอนกับบ่นอน ได้ยินเสียงรถพ่อมาก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่ๆ มาแล้ว ตัดหญ้ามาแล้ว หญ้านี่มีเหลือน้อยมากเลยนะคะ พี่ๆ ตัดมาวันละแบบว่าหอบสองหอบนะคะ พอจะให้ลูกได้กินแบบว่าพอจะให้เขาไม่ขาดนะคะ คือมันโตไม่ทันนะคะหญ้าสวนที่เราปลูกเนาะ ก็โตไม่ทันเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนกันใหม่นะคะ โชคดีที่เรายังมีต้นสับปะรดนะคะ มีต้นอ้อยมาแซมๆหน่อยนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้หมูน้อยแอบนอนกลางวันด้วยนะลุงอ้วน แต่ว่าถ่ายให้พี่ๆทันดูแค่ประมาณ1นาทีอะ ทีแรกเราคิดว่าแต่เขาแบบ เขาจะนอนเล่น ที่ไหนได้เขาก็หลับไปประมาณเกือบ10นาทีเลยก็เลย อ้าวนอนจริงนี่นาก็เลยตั้งกล้องถ่ายนะคะ ถ่ายให้พี่ๆดูปุ๊บ พอทีนี้เหมือนเขาเห็นน้องนิกลงมาค่ะ พี่ๆ แต่ว่าหนูก็ถ่ายไกลอยู่นะคะ เหมือนเขาเห็นเราลงมาเขาก็รู้แล้วว่าเนี่ย ถ้าไม่พ่อก็เป็นแม่ที่ลงมากำลังดูเขากำลังมองเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ตื่นแบบ เล่นแบบในคลิปวิดีโอที่พี่ๆเห็นช่วงประมาณนาทีแรกเลยนะคะ <laughs> ก็เลยว่าแบบอ้าวตายแล้ว <laughs> ลูกแอบงีบกลางวันนะคะ ก็วันนี้ก็บรรยากาศดีค่ะ พี่ๆมีแดดช่วงเย็นแต่ว่ามันไม่ใช่แดดที่ร้อนแบบว่าหน้าร้อนนะคะ มันเป็นแดดหน้าหนาวนะคะ ก็ทำให้ตาแป๋วเนี่ยเขารู้สึกอยากจะนอนด้วยความที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จดูค่ะ ดูค่ะ เปื้อนแต่ดินเลย เด็กน้อยคนนี้ตดเก่งมากเลย <laughs> คือประมาณก่อนหน้านี้ประมาณ 20 นาทีค่ะ พี่ๆ ได้อาบน้ำให้เขานะคะ แล้วก็ได้ให้เขาดื่มน้ำนี่ค่ะ ไอ้ตรงน้ำเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ยังชื้นๆอยู่เลยนะคะ แล้วทีนี้ น้องนางก็ด้วยความอยากจะเล่นอยากจะนอนคืออยากจะนอนกลางวันเนาะตามภาษาเด็กนะคะ พี่ๆ ก็เลย หลับไปประมาณ10 นาที แต่ว่าน้องนิกถ่ายให้ดูไม่ทันคิดว่าแต่เขานอนเล่นนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าเอะใจว่าเอ๊ะ จะแอบเก็บมุมน่ารักน่ารักอีกมุมนึงมาให้พี่ๆดูดีไหมนะ ทีนี้ตัดสินใจเอ้ยเดี๋ยวลองถ่ายดูเลย พอลองถ่ายมาปุ๊บก็ตื่นนะคะ บวกกับพ่อไปตัดหญ้ามาพอดีนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูเลยนะคะ อันนี้คือทำความสะอาดรอบบ่ายนะคะ พี่ๆตอนเช้าตอนสายเราทำไปแล้ว อันนี้เป็นรอบบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะคะบ่าย 2บ่าย 3ประมาณนี้ค่ะ ประมาณไม่เกิน 15 นาฬิกานะคะก็ได้เก็บกวาดทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นรอบเย็นรอบ6 โมงเย็นนะคะ รอบนั้นก็ยิงยาวเลยนะคะ เพราะว่า ไว้ให้เด็กๆกิน กลางคืนเลยนะคะ นี่นะคะ พี่ๆต้นหญ้าที่เราไปตัดมาให้ลูกๆนะคะ คือมันไม่มีจริงๆค่ะ พี่ๆหาซื้อก็หาซื้อไม่ได้ เพราะว่า ต้องแจ้งก่อนว่ามันเข้าหน้าเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ พี่ๆหญ้านี่ขาดแคลนมาก อันนี้ก็พากันไปเล็มๆอยู่ข้างสวนที่ปลูกนะคะ เพราะว่า อันที่เราปลูกไว้มันก็โตไม่ทันเนาะพี่ๆค่ะ ลูกๆช้างเราก็กินทุกวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็โตไม่ทันนะคะ คือด้วยความที่หนูไม่มี ที่ปลูกเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะ แต่ว่าลูกๆเราก็4 เชือกนะคะ หนูก็เช่าสวนเขาปลูกนะคะ ก็เลยทำให้มันไม่เพียงพอนะคะ บวกกับ เข้าหน้าแล้งแล้วด้วยนะคะ ก็ต้องรออีกทีช่วงประมาณหน้าฝนเลยนะคะ ถึงจะมี อาหารแบบว่ามีหญ้ามีอะไรเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็ยังโชคดีมากเลยนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่เล็กสนับสนุนต้นสับปะรดนะคะ ให้เด็กๆเติมได้อิ่มไปในทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าหากไม่มีต้นสับปะรดพี่เล็กนี่โอ้แย่เลยนะคะ พี่ๆลำพังแค่หญ้ากับอ้อยก็ มันน้อยนะคะ พี่ๆขามันน้อยเนาะหนูก็พูดตรงๆเลยนะคะ มันขาดแคลนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกๆบ้านก็ต้องเซฟหญ้าไว้ด้วยนะคะ ก็ภาวะขาดแคลนมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาแต่ว่าเราก็สู้นะคะ ขาดแคลนขนาดไหนเราก็ต้องสู้หาหญ้ามาให้ลูกๆนะคะ ให้เขากินต้นสับปะรดอย่างเดียวเยอะทุกวันก็ไม่ได้นะคะก๊าซเยอะเนาะแก๊สเยอะนะคะ แล้วก็ ให้กินแต่ต้นอ้อยทุกวันก็ไม่ได้นะคะพี่ๆขาหวานมากนะคะเลี่ยนเลยนะคะ ก็ต้องมีหญ้าปนไปด้วยเนี่ยถ้าได้หญ้าทุกมื้อเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ แต่เราก็เข้าใจอยู่ในช่วงสภาวะขาดแคลนนะคะก็ พอทูๆไถๆได้เราก็ เต็มที่เลยนะคะแต่ว่าลูกๆไม่ขาดไม่อดแน่นอนนะคะ ถึงไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องหาอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้ลูกๆได้กินได้อิ่มนะคะฮะ โอเคนะคะ อากาศ วันนี้แดดออกช่วงบ่ายทั้งวันเลยพ่อแสนสุขก็ ค่อนข้างที่จะ อารมณ์ กระปี้กระเป๋านะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกขออนุญาตซูมบริเวณอวัยวะให้กับพี่ๆชมนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนหนองๆออกเลยนะคะพี่ๆก็คือน้ำมันตกมันนะคะเป็นแบบนี้ในกรณีนี้คือตกมันหนักมากพี่ๆดูนะคะ ตรงอวัยวะเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไหลออกมาปุ๊ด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 เลยนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ ไม่อยากให้พ่อตกมันนาน เลย <laughs> อยากให้แบบ 4-5 เดือนก็พอแล้วนะคะอยากพาพ่อไปเล่นอยากพาพ่อไปเที่ยวนะคะอยากพาพ่อพาตาแป๋วรถพ่วงพ่อลูกไปสนุกด้วยกันนะคะไปแบบทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันนะคะพี่ๆแต่ว่าก็ คือ มันก็เป็น ธรรมชาติของเขานะคะเนาะเราก็ยังบอกไม่ได้เลยว่าจะกี่เดือนนะคะนี่ก็3 เดือนเข้า4 เดือนแล้วนะคะที่พ่อตกมันก็ยังตกมันหนักอยู่ทุกวันเลยนะคะ ส่วนตาแป๋วก็ตกมันทุกวันนะคะอาละวาดทุกวันค่ะ <laughs> เด็กน้อยตาแป๋วแวว อะไรลูก มีพี่ๆแซวมาว่าตาแป๋วหน้าตาเหมือนตุ๊กตานะคะจริงเปล่าคะ <laughs> หน้าอวบอิ่มนะเนี่ยหน้าอวบอิ่มเหรอคะลูก หน้าอวบอิ่มเปล่า เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะ ทำความสะอาดนะคะในส่วนของ บ้านพ่อแสนฝั่งบ้านพ่อแสนก่อนนะคะฝั่งล็อกของพ่อแสนก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเป็นฝั่งล็อกของตาแป๋วนะคะ เศษขยะ เศษหญ้าเศษอ้อยเศษสับปะรดนะคะแต่ละวันเยอะมากเลยนะคะพี่ๆเราขนไปลงนาเนี่ย วันหนึ่งเนาะตอนเช้ารอบหนึ่งตอนเย็นรอบหนึ่งนะคะ2 รอบได้เลยนะคะ วันไหนเยอะก็ประมาณ3 รอบนะคะ <laughs> วันไหนกินต้นอ้อยเยอะนะคะเพราะว่าต้นอ้อยเนี่ยจะมี ใบที่ตายเยอะนะคะก็จะต้องไปทิ้งเยอะนะคะ ปนๆกันไปนะคะพี่ๆ เดี๋ยวพาพี่ๆดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ฟ้าปลอดโปร่งแต่ว่าบ้านเราร่มทั้งวันนะคะเพราะว่าเราได้ร่มจากโรงช้างนะคะเนี่ย ได้ร่มจากโรงช้าง มีควันด้วย <laughs> นะคะก็ทำให้บ้านเย็นทั้งวันนะคะก็น่าอยู่นะคะ หลังบ้านก็จะ บรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ ถามว่าร้อนไหมก็ ไม่ร้อนนะคะพี่ๆสำหรับน้องนิกเนาะ <laughs> แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่ขี้ร้อนก็จะร้อนอยู่นะคะ นี่เราก็ทำความสะอาดนะคะ บ้านพ่อใกล้เสร็จแล้ว โอเคนะคะก็ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตาแป๋วกับพ่อแสนสุขด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมานะที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆสำหรับเช้านี้โอ้ยขออภัยค่ะสำหรับบ่ายนี้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย